ผมวิทยาแสงนินฉายนะครับ Group Executive Business Associate นะฮะวันนี้ถูกเชิญมาแชร์ระยะเผาขนมากเลยก็ไม่ค่อยได้เตรียมตัวเท่าไหร่ แต่จะเล่าให้ฟังนี้ฮะ เเขาให้เวลาผมน้อยมากเลย จริงๆเวลาผมพูดผมจะพูดยาวมากเลยนะ ทนทนทนฟังหน่อยได้ไหมฮะ คือผมเนี่ยเมื่อกี้ถ้าใครมาตอนตอนแรกๆจะเห็นเงินสี่ด้านเห็นไหมครับ ผมทำธุรกิจทำธุรกิจขนาดใหญ่นะครับในระดับจังหวัด ก็ชีวิตก็ต่อสู้มาแบบเงินสี่ด้านเลยฮะต่อสู้มาเลย ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยมูลค่าธุรกิจผมในปัจจุบันนะปัจจุบันยังทำอยู่นะฮะมากมากกว่า สามร้อย ล้านต่อปี เยอะไหมฮะ หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยผมมาทำทำไม
เยอะ
สงสัยผมมาทำทำไม คือมันเริ่มมันเริ่มต้นจากจุดคิดเล็ก ๆ นี้ฮะ ปกติเวลาภรรยาไปช้อปปิ้งเนี่ยคิดว่าสามีอยากรู้ไหมว่าภรรยาซื้ออะไร อยากรู้ไหมฮะ
ยาก
ผมผมไม่อยากรู้ฮะเพราะรู้ทีไรทะเลาะกันทุกทีเพราะมันแพงมาก คือวันหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นแบบนั้นจริงฮะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยภรรยาผมเนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์ของยูนิลิเวอร์มาใช้ ซื้อมาใช้เสร็จแล้วปรากฏว่ามันมีรายได้โอนเข้ามา ที่ผ่านมาเนี่ยซื้อเป็นรายจ่ายใช่ไหมฮะ มันมีรายได้โอนเข้ามาไม่ไม่กี่พันบาทแล้วครับไหนใครเป็นพนักงานประจำมั้งฮะ นิดหนึ่งไหนโอเค รายได้โอนเข้ามาเนี่ยมันมากกว่าเงินเดือนลูกน้องผมในออฟฟิศอะ ผมผมอึ้งมากเลย คือคือมันมันหลักพันนะครับ แต่เทียบกับธุรกิจผมเนี่ยมูลค่ามันต่าง โอเคไหมฮะ แต่รายได้ที่มันโอนเข้ามาเนี่ย พนักงานในออฟฟิศผมเนี่ยทำงานวันละแปดชั่วโมง สัปดาห์ละหกวันหยุดหนึ่ง จะลากิจลาป่วยเนี่ยเขียนเวลามาที่ผมนะ โอเคไหมแต่ภรรยาผมเดินถือตะกร้ามาช้อปปิ้งตึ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 ้งซื้อของมาใช้ ซื้อมาฝากผมด้วยรับมาเก้าพันเป็นท่านท่านอึ้งไหม
อึ้ง
นะฮะจุดคลิกเลยฮะขอเอกสารมานั่งอ่านเลย มันเกิดอะไรขึ้น กระตุ้นกระตุ้น มันกระตุ้นอารมณ์มากเลยฮะทำให้อยากรู้มากขึ้น เป็นคนที่ไม่ไม่เคยสนใจธุรกิจเครือข่ายเลยนะครับ ไม่เคยสนใจเลยก็เลยทำงานแบบบ้าระห่ำคือผมทำงานแบบใช้แรงตัวเองทำงานคนเดียวอะแต่ธุรกิจเครือข่ายบอกใช้อะไรฮะ ใช้พลังทวีค่า ใช่ไหมฮะ อารมณ์มันเป็นแบบนั้นนะพอมาเห็นบริษัทปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ เอ่อผมเห็นอยู่ไอตัวยูนิลิเวอร์มันผมมีจุดที่อยู่จุดหนึ่งฮะ หลายท่านบอกให้รู้จักยูนิลิเวอร์บางท่านบอกไม่รู้จักยูนิลิเวอร์แต่ผมมารู้จักยูนิลิเวอร์ในนามที่เป็นบริษัทเก่าแก่ ผมก็บอกตัวถามตัวเองนะเฮ้ย เอ่อ ความเป็นยูนิลิเวอร์อะเราอะเราอะรู้จักธุรกิจเครือข่ายมากเลยนะ แต่ทำไมเราถึงเพิ่งรู้ว่าบริษัทเก่าแก่ขนาดนี้มาทำธุรกิจเครือข่าย โอเคไหมฮะ รุ่นผมเนี่ย Lever Brothers ไม่รู้ใครเกิดทันบ้าง ในห้องนี้มีเกิดทันไหมฮะ
ทัน
ช่วยช่วยแสดงตัวหน่อยนะครับ โอเค Lever Brothers ครับ คืออารมณ์แบบเฮ้ยบริษัทเก่าแก่แบบนี้มาทำธุรกิจเครือข่ายหรือเปล่าด้วยด้วยเหรอ มันทำให้ผมคิดอะไรไหมฮะเอ่อผมเห็นในเรื่องของคุณค่าของแบรนด์ มันทำวันนั้นผมนั่งฟังผู้บริหารแชร์ปุ๊บผมเห็นผมเห็นอะไรบางอย่างคือ ผมมีความเชื่อทุกสิ่งที่ผู้บริหารพูดทั้งหมดเลย โดยที่ผมไม่วันนั้นเนี่ยผมไม่รู้จักธุรกิจเครือข่ายเลยนะ ไม่รู้จักเลยนะ แล้วผมยังไม่รู้แผนรายได้เลยนะ แต่ใจผมเนี่ยมันตัดสินใจทำไปละ มันระเบิดแล้วมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์ระดับเนี้ยขนาดสินค้า mass product ยังเป็น mass ระดับระดับโลกอ่ะโอเคไหมแล้วผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าผมจะย่ำไปบนผืนแผ่นดินไหนในโลกใบนี้ไม่มีใครไม่รู้จักยูนิลิเวอร์แน่นอน ผมเลยมีความเชื่อว่า เฮ้ยตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละทำไมยูนิลิเวอร์จะเอาธุรกิจแบบนี้ที่เริ่มที่ประเทศไทยแล้วไปทั่วโลกได้ไม่ได้ผมเชื่อว่าไปได้แน่นอนผมเลยมีความรู้สึกว่าวันนั้นผมไม่จำเป็นต้องรู้แผนเลยเพราะผมไม่รู้จักธุรกิจเครือข่ายมาก่อนผมรู้ไปก็ ไม่รู้หรอกมันดีหรือไม่ดีคุณว่าจริงไหมนั่งบวกลบคูณหารนั่งคำนวณแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่า มัน มันดีกว่าค่ายอื่นตรงไหนแต่ผมเชื่อในแบรนด์ไปแล้วผมผมเชื่อมากเลยมันทำให้ผมได้ตัดสินใจนะครับวันนั้นตัดสินใจเรียนรู้แล้วเข้ามาเรียนรู้แล้วแล้วลงมือทำลงมือทำแต่ผมก็ติดปัญหาอีกฮะด้วยความที่เป็นเจ้าของธุรกิจเยอะไม่มีเวลาไม่มีเวลาวันนั้นกลับไปบอกภรรยาเลยให้ธุรกิจเนี้ยดีมากลุยเลยเดี๋ยวสนับสนุน เป็นแบบนั้นจริงฮะอารมณ์แบบนั้นจริงฮะก็ตัดสินคือแต่ใจอยากทำอยากทำก็สนับสนุนสนับสนุนแฟนมาเรื่อยหลังจากนั้นก็เข้ามาเรียนรู้เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำไปเรื่อยฮะอยากจะแชร์อย่างนี้ว่าผมทำธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยสิ่งที่ผมเลือกเนี่ยอันดับแรกเลยผมเลือกแบรนด์ก่อนคุณค่าของแบรนด์ก่อนโอเคไหมสองผมเลือกสินค้าที่มีนวัตกรรมขนาดสินค้าแม้ยังเป็นระดับโลกเลยอ่ะ เออแล้ววันนี้อภิยองคุณว่ามีนวัตกรรมที่หายไหม
ใช่
สามผมเลือกแผน ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่ Unilever กำลังทำถ้าคุณย้อนหลังไปเมื่อสามสิบปีเออเมื่อยี่สิบปีที่แล้วแล้วกันคุณไปซื้อคอมพิวเตอร์ในวงเงิน สามหมื่น บาท กับวันนี้คุณใช้เงิน สามหมื่น บาทซื้อคอมพิวเตอร์คุณว่าวันนี้คุณได้นวัตกรรมที่ดีกว่าไหม
ดีกว่า
ดีกว่า
ผมเชื่อในแผนที่คิดใหม่ทำใหม่อะ ผมเชื่อว่ามันเป็นแผนที่ดีที่สุดในโลก ผมเชื่อแบบนั้นจริงๆแล้วผมก็ตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้และลงมือทำจากคนไม่รู้อะไรเลยนะแค่ผมอยู่กับบริษัทที่ดีแผนดีสินค้าดีปัจจุบันผมปรับตำแหน่งเมื่อกี้ใครเห็นบันไดเก้าขั้นไหมครับเรามีกี่ตำแหน่งครับ
เห็น สิบตำแหน่ง
วันนี้ผมทำแบบ คนที่ไม่ได้เก่งธุรกิจเครือข่ายเลยแต่ผมอยู่ตำแหน่งที่หกโอเคไหม ผมทำได้ทุกท่านทำได้ไหมครับ
ได้
คิดว่าทุกท่านทำได้ไหมครับ
ได้
ได้
คิดว่าผมไปต่อไหมครับ
ไป
ไปแน่ๆเลยครับผมจะบอกให้ฟังนะฮะวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านนะฮะงานยังไงก็ต้องทำจริงไหมฮะ
จริง
จริงจริงไหมครับมันอยู่ที่เราเลือกใช่ไหมครับ เรานอกจากเราต้องการรายได้เราต้องการความมั่นคงในชีวิตจริงไหมเออมันอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะทำงานอะไร ใช่ไหมฮะที่เราจะทำให้มัน สำเร็จแล้วเสร็จได้จริงถูกไหมฮะอันนี้มันอยู่ที่เราเลือกหรือว่าเราอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำงานไปชั่วชีวิต อันนี้มันอยู่ที่เราเลือกจริงไหมฮะงานเดิมเราทำไปชั่วชีวิตเสร็จไหมครับ ไม่เสร็จนะฮะสำหรับผมเนี่ยผมเลือก Unilever Network นะครับสำหรับผมผมเลือก Unilever ผมบอกว่าอันนี้แหละใช่มันสามารถทำให้ผมเสร็จสำเร็จแล้วเสร็จได้จริงแล้วมีชีวิตที่ passive income ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ